ไปเห็นข้างในนู่นนะครับเขาจัดเป็นแคคตัสเยอะมากเลยนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ ครับ มาดูกับช้างยั
ช้างยักษ์
กษ์ โอ้ยช้างตัวใหญ่มากไปครับนี่นะโอ้ช้างตัวเบิ่มเลย
ทางเข้าอยู่ตรงไหนเหรอ
ไปลอดท้องช้างกัน
ใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้เนี่ย บรรยากาศสวยงามเนี่ยตกแต่งทำเป็นรูปหัวใจด้วย
ว้าว
เออเดี๋ยวโห
สวยเนาะ
รูปหัวใจสวยงาม
คือยังไงนะเอาเอาต้นเล็กๆมาเรียงกันอย่างนี้เหรอ
แล้วโหดูเขาเอาหินมา ทำเป็นรูปสิ
มาเรียงอ่ะ เนาะสวยเนาะ
เออคอคอลอสเซียม ครับ มาดูกับช้างยักษ์
Okay.
โอ้ยช้างตัวใหญ่มาก
Yeah.
โอ้สุดยอดเลยดูงาดิ งามันเริ่มเลยลูก
งาถึงพื้นเลยอ่ะ
เอองามันเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ ลอดท้องช้างใหญ่เพื่อความโชคดี
ถ้าถ่ายข้างในก่อนถ่าย
อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ไปครับนี่นะโอ้ช้างตัวเริ่มเลย ไปลอดท้องช้างกัน
ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ
สุดย้อดเลยลอดแล้วล่ะ ลอดท้องช้างอ่ะโอ
ส้บายเลยอ่ะ
เออ ตัวใหญ่มากเริ่มเทิ่มเลยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ทำอะไร
ช้างหวานไอ้นั่งเป็นชิงช้าเลย
โอ้นั่งงวงช้างเลยอ่ะ
ทิ้งได้ไหม
ตามมาลอดท้องช้างนะครับนี่นะ นี่ ลอดไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อความร่มเย็นสิริมงคลนะครับ โหแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห
สบายมาก
สบายเกิน เนาะนอนสบายเลยใช่ป่ะ โอ้ ท่านเป็นตัวจริงๆนี่อย่างเท่เลยนะตัวใหญ่มาก
ใช่
เอ จะพาไปชมสวนลอยฟ้ากันนะครับ โอ้โห ดูดิวันนี้มันบรรยากาศมันชื้นๆนะมันจะอึมครึมมันจะเหมือนป่าดงดิบหน่อย
ใช่
<laughs> ไปดูสิโอ้โห สวนลอยฟ้านะครับโอ้โห ต้นไม้จะลอยอยู่เลยนะครับนี่มีดอกไม้ด้วยไปขึ้นไปดูกันนะครับ
แขวนไว้ไง
นี่บรรยากาศสวนข้างบนครับ เขียวขจีร่มเย็น นี่มีพัดลมยักษ์เลยพัดลมใหญ่มาก
ขอหอบแป๊บนึง
<laughs> นี่ครับจะมี บรรยากาศของสวนลอยฟ้านะครับอ่า
โอ้สวยอ่ะ
ใช่มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะส่วนมากก็ เขาฤาษีเลยเนี่ย โอ้ อันนี้เจออะไรมีแพนด้า
น่า
<laughs> อ่าอันนี้จะเป็นกระบองเพชรนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นนะ รูปปั้นที่เขาปั้นเองนะโอ้เนี่ย บรรยากาศสวยงามเนี่ยตกแต่งทำเป็นรูปหัวใจด้วย
ว้าว
เออเดี๋ยวโห
สวยเนาะ
รูปหัวใจสวยงาม
คือยังไงนะเอาเอาต้นเล็กๆมาเรียงกันอย่างนี้เหรอ
เนี่ย สับปะรดหลากสีกับเขาฤาษี
โอ้ สวย
มา
เขาฤาษีมาทำอย่างนี้สวยๆเลยเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ไปครับไปเดินดูกันต่อที่โอ้มีไดโนเสาร์ แซมอยู่ตามต้นไม้ด้วยนะระวังไอ้ใบอะไรเนี่ยโอ้โห
ผ่านฉลุย
โอ้โห นี่ครับโอ้อันนี้เป็นทำเป็นกลมๆมั่งเมื่อกี้เป็นหัวใจละ
เออ สวยนะ
อันนี้ทำเป็นลูกกลมๆมั่งนะครับ
สวยนะเนี่ย
นี่
ถ้ามีไฟอยู่ข้างในคงสวยนะ
<laughs> ตอนนี้เดินมาโซนข้างหลังนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเขาฤาษีเนาะ
ใช่แล้วก็มีปาล์ม
เพราะมัน ใช่ ครับนี่แล้วก็เป็น
แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้
ครับ
เต็มเลย
มันมีไม้ประดับแหละที่เขาทำเป็นแบบห้อยไว้นะนี่นะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
จริงๆกว้างมากเลยนะตรงเนี้ยโซนเนี้ย
ใช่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  แล้วโหดูเขาเอาหินมา ทำเป็นรูปสิ
มาเรียงอ่ะ เนาะสวยเนาะ
เออคอคอลอสเซียม ตัวนี้จะเป็นเขาฤาษีนะ ใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย ผมใครเนี่ย
เหมือนเหมือนเป็นผมนะ
ของใครเหรอ
นะเป็นผมเลยนะ
มันคุมตาหมดแล้วนะตรงนู้นเหมือนผมมากกว่าในลมพัดนะ
โอ้โห หรือด้านหลังว่ะนี่เป็นมองจากด้านหลังว่ะ โดนบอกว่าผมใครเนี่ยใช่ไหมลูก
ใช่
ทำไมเขาไม่ตัดเนาะ
เออผมยาวแล้วนะไปตัดผมบ้างนะไปไปต่อไปต่อไปต่อมาโดนบอกว่าโดนอยากขึ้นลิฟต์ว่ะ
มา
ลองสิอ่ะ
ไป
กดดิ ได้ปะ
แรงอ่ามาแล้ว
เฮ้ยได้ไป ลองดิ อ่า
หนึ่ง
ไปครับขึ้นลิฟต์ ดูดิไปแล้ว ไปแล้ว เปิดทางนู้นนะเฮ้ย ไปแล้ว
ว้า
อ่าลิฟต์ใช้ได้นะครับ
ว ข้างล่างนี่ก็สวย
อ่า โอ้โหลงมาเป็นอีก feel นึงเลยอ่ะ
ใช่
ไปเราเดินดูกันเถอะ โอ้หันมาทางนี้ก็เจอไดโนเสาร์อีกแล้วไดโนเสาร์
สาวไดโนเสาร์
ในโดดาว
ผู้จะลงมาเย็นนะ โอ้
เรามาถ่ายรูปกันเถอะ
ถ่ายรูปแล้วเหรออันนี้เป็นหัวใจกระถางนะอ่า โอ้แจ๋วเลยเท่มาก โอ้โหทำหัวใจด้วยโอเค เรียบร้อยสวยงามมากครับโอ้ในนี้ที่สวนลอยฟ้าเขาก็มีจัดกระถางด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ก็มีรถด้วย
สวยเลย
รถด้วยรถที่เราชอบอ่ะ
ว้าว
รถกระถางอ่ะ
ดุ๊กดุ๊ก
เออตกขึ้นสะพา
ขึ้นสะพาน
นลงสะพานแล้วยังไงต่อ
ลงสะพาน
เลี้ยวไปทางซ้าย
เลี้ยวทางซ้ายเลี้ยวไปทางขวาช้ากระตุกกระตุกกระตุกกระ
เลี้ยวทางขวา กระตุกกระ
<laughs>
ตุก
โอเค โอ้โหเดินออกมาทางนี้เป็นไร
นะ
สวนแคคตัส
แคคตัสสวยมากเลย
ไปเราเข้าทางลัดนี่เลย
แต่แต่
อ่า โอ้ยแคคตัส
สวยอ่ะ
ไอ้ตัวอันใหญ่ๆนี่มันสวยดีนะ
ใช่
กลมๆเนี่ย เรามาจัดกับตัวสูงๆนี่โอ้โห สวยเลยอ่ะ
แต่ของเราที่บ้านที่มันกลมๆเนี่ยมันไม่กลมนะ
ใช่
แล้วแม่จะรอด
มันคือ
ยาว
ได้ไหม
มันเป็นพันธุ์นี้ไหมมันจะโตขนาดนี้ไหม
ใช่พันนี้
หมอมันจะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่ที่เราปลูกถ้าเราลงดินก็จะใหญ่
อ๋อตาม
ใส่กระถางใช่มันก็จะเล็ก
ตามอาหารนะ โอ้โห
เรา
โอ้สวนใหญ่โตเลยอ่ะ
เราแบบ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ นี่
นี่นี่นี่ดูเขาจัดเขาเขาจัดแบบ
เออใช่เป็นกระถางนะ โอ้
นี่
โอ้ภาพสวยงามมากนี้ไปไปดูกันต่อ
ไปไปดูทางนี้ดีกว่าลูก
วันนี้จะจัดเป็นกระถางกระถางเลยนะ
ใช่
แม่อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เราเรามองเหมือนอะไรรู้ไหม
อันเนี้ย อ่ะเหมือนอะไรครับ
อะไรหรอ
มังกร
มังกรเหรอ
ร้อนเหรออ๋อใช่ไหม
เนี่ย โอ้โ
อ๋
ตอนเนี้ย
ห
อ
เราเราเรามองเหมือนมังกร
ไปดูกระถางต่อไป กระถางใหญ่มาก <laughs> โอ้มีหลายหลายพันนะ
ใช่
หลายสายพันธุ์เลย
จัดได้สวยมากเลยอ่ะ
อ่าเขามืออาชีพอยู่แล้ว
เนาะ
นี่ครับไปอันนี้ก็จะเป็นสวนนะครับมีสวนลอยฟ้าแล้วก็สวนแคคตัสข้างหน้านี่นะครับ
ใช่
นี่โอเคสวยงามมาก โอ้โห ขอบคุณครับเป็นภาพมุมสูงนะครับ โอ้แล้วคนโดนกับแม่อยู่ข้างล่างนู่น ก็ โอเค เดี๋ยวพาให้ดูมุมสูงอีกทีนึงนะหนูเห็น ไปเห็นข้างในนู่นนะครับเขาจัดเป็น แคคตัสเยอะมากเลยนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ โอ้โหเนี่ย